สบายดีพี่น้อง มื้อนี้มาพบกับเจ๊แย้มคนโก้ กินข้าวโตโซเรื่องไทบ้านเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าทางเจ๊แย้มก็ถือว่าบ่ไปไสมาไสพี่น้องเนาะ เขาเอากันเว้าพื้นตึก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 เนาะ กับเจ๊แต่แต่งเพิ่นพี่น้อง บ่ไปไสตอดเงาใส่กันหมอกหมอกหมอก สาวแดงอีกก็มาเสริมอีกเนาะ แทนที่สิหาค่ำมืดปืดตา แทนที่สิหาเอาลูกเอาเต้าไปป้อนข้าวป้อนน้ำเนาะ มีแต่หาเว้าพื้นเว้าหยังกันอยู่ หาเอาลูกเอาเต้าไปป้อนข้าวป้อนน้ำ ที่มันอยากกินข้าวกินน้ำ อยากกินข้าวแล้วบ่หำ อยากแล้วบ่ เมื่อหากินข้าวกินน้ำ มีแต่เว้าพื้นเว้าขวัญ คนข้างบ้านข้างเฮือน อยากข้าวแล้วบ่มัมมัม บ่ มัมมัมก็อยากแหละเนาะ ให้แม่พาเมือกินเด้อ ไป ไป หากินข้าวกินน้ำพู้น ค่ำมืดปืดตาแล้ว ป้อนลูกป้อนเต้าหั่น ยังหาเว้าพื้นเว้าหยังอยู่ ซ่านำเจ๊แย้มบ่ได้ อันนี้ได้นี่ เจ๊แย้มนี่ <laughs> เจ๊แย้มนี่มีแต่กินข้าวโตโซเรื่องไทบ้านเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละพี่น้อง เด็กน้อยบ้านนอกคอกนาเฮาก็สิประมาณนี้เนาะ ถ้าพ่อแม่พี่น้องมักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทั้งลูกเด็กหลานแดงเฮาแด่เด้อพี่น้องเด้อ เนาะ มัมมัมเนาะ แซ่บบ่ แซ่บบ่ แซ่บแฮง บ๊ายบายพี่น้อง เจอกันคลิปต่อไป บ๊ายบายแน่ บ๊ายบายแน่ บักเชียงชุด บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย